สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็มาแนะนำอีกแล้วครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับ เกี่ยวกับการ เสริมรากทุเรียนนะครับ มาแนะนำกันนะครับว่าการเสริมรากทุเรียนนะครับ ก็ไม่ควรที่จะ เกินกี่รากนะครับ ตามประสบการณ์นะครับ การเสริมรากเราก็สามารถที่จะเสริมนะครับ รวมทั้งต้นของเขาด้วยนะครับ ก็สองรากหรือสามรากนะครับ เต็มที่ก็ เพียงสามรากเท่านั้นนะครับ อย่าให้เกิน สามรากไปนะครับ เพราะว่ามันต่อไปมันจะมีราก ที่ไม่สวยนะครับ รากจะเล็ก รากจะผอมทำให้ต้นนี้ไม่สวย มันสี่รากนะครับ มันสี่ราก พอเป็นสี่รากแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกหนึ่งรากนะครับ เราก็ไว้แค่หนึ่ง สองสามนะครับ ตอนนี้เราดูว่ามันสี่รากมันไล่เลี่ยกันจริงนะครับ แต่พอไปสักระยะหนึ่งนะครับ มีอาจจะมีนะครับอาจจะมีบางรากที่มันไม่สวยนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำเลยนะครับ การที่เราจะมาเสริมรากนะครับ ควรไว้เพียง ไม่เกินสามรากนะครับ เราก็ควรตัดออกนะครับ ตัดออกนะครับ นี่ผมจะเลือก รากนี้นะครับ บางท่านบอกว่าทำไมไม่ไว้รากนี้ไว้ค้ำยันนะครับ เอ่อมันต้องอยู่กับจุดประสงค์ด้วยนะครับ บ้านผมนี้จะเน้น เน้นเน้นเน้นเรื่องราวของ เสริมรากเพื่อ มีรากไว้ช่วยกันหาอาหารนะครับ เรื่องลม ก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ แต่บางที่นะครับ ถ้าเรา มีปัญหาเรื่องลมนะครับ เราก็ควรไว้ห่างๆแบบนี้ครับ ดีมันจะได้ กันกันลมกันโยกได้นะครับ นี่นะครับ ผมก็ต้องตัดนะครับ เดี๋ยวต้องต้องตัดตัดออกนะครับ เหลือแค่ สามรากนี้นะครับหนึ่งสองสามนะครับ โอ้ถนัดไหมเอ่ยไม่ค่อยถนัดนะครับ เพราะว่ากิ่งมันใหญ่ นี่นะครับ เราก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับ ตัดทิ้งไปเลย นะครับ มันเหลือแค่ สามรากนี้ก็สวยแล้วนะครับ นี่ ให้ท่านดูนะครับ นี่คือรากที่ผมเอาออกนะครับ ที่ติดกับขอนไก่ นี่มาดูกันนะครับ ก็ได้สามรากแบบนี้ก็สวยนะครับ ต่อไปต้นก็ ทรงจะดีนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับนำมาฝากทุกคนทุกท่านนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ